สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ช่อง Wanlike Channel นะคะวันนี้จะมารีวิวเคส iPad กับ เคส iPad กันนะคะฝากไปดูกันได้ นี่เป็นนี่ได้มาแล้วนะคะก็คือ ของอันนี้ได้มาแล้วนะคะเคส iPad นะของเรา ก็เป็นประมาณนี้เลย สวยนะคะเดี๋ยวสติกเกอร์หนูจะมาทำคลิปในในอีกคลิปหนึ่ง เนาะ เราดูเคส iPad ไปก่อน ก็วันนี้เป็นเป็นสีม่วงนะคะที่ที่ที่บอกไปในช่องช่อง ช่องที่ทำอะ ช่อง ช่องช่อง ช่องไหนไม่รู้ช่องจำไม่ได้ละลงไปช่องนั้นละนี่ก็เป็นแค่นี้ แล้วก็มันจะ นี่นะ นี่แค่นี้ สวย นี่แหละ ก็แค่นี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากละก็คือรีวิวแค่ iPad ก็อย่ากดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้ให้ช่องช่องว่าราเชนนะคะที่คอยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบาย